ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า โรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา ที่ได้ทำการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับข้าราชบริพารที่ไปใช้บริการ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดานี้ เริ่มเปิดบริการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เดิมเป็นอาคารเรือนเขียวที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใช้เป็นสถานที่เก็บสิ่งของที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารและพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ในการนี้ทรงฝากเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร และทอดพระเนตรที่ทำการธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารธนาคารออมสิน พนักงานธนาคารออมสิน สาขาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต และเจ้าหน้าที่ประสานงาน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงิน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาพร้อมคู่สมรส ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคู่สมรส ประธานศาลฎีกา ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมพร้อมคู่สมรส ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมคู่สมรส ประธานศาลปกครอง ตุลาการศาลปกครองสูงสุด อธิบดีศาลปกครองชั้นต้นพร้อมคู่สมรส ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมคู่สมรส ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมคู่สมรส คณะผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคู่สมรส คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ข้าราชการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และคณะกรรมการบริหารสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชบริพารและคณะสื่อมวลชนที่ตามเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทำข่าวพระราชกรณียกิจเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะลูกเสือชาวบ้าน คณะข้าราชการทหารตำรวจ มหาวิทยาลัย โรงเรียน สมาคม ชมรมมูลนิธิ และคณะบุคคลต่างๆ รวม หกร้อยเก้าสิบ คณะ จำนวน เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด คน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาทิ คณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะร้านจิตรลดาในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คณะข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม คณะข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้ากรมวังผู้ใหญ่ คณะผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร คณะข้าราชการกรมราชองครักษ์ คณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะข้าราชการสำนักงานตำรวจตระเวนชายแดน คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน คณะครูและผู้แทนนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการ คณะครูบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนวัดปทุมวนาราม และคณะกรรมการกองทุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสิรินธร เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้คณะกรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ประธานกรรมการมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะองคมนตรีพร้อมด้วยภริยา เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โรงงานหนัก เท่าไหร่คนไทยไปช่วย โรงงานให้กับสุภาพ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกแทนพระองค์ ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัย ประทานพระวโรกาสให้นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน นำคณะผู้บริหารธนาคารออมสิน และพนักงานธนาคารออมสินเฝ้า ถวายการรับฝากเงิน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมออมสินของประเทศไทย ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ที่ต้องพระราชประสงค์ให้ราษฎรมีสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สินอย่างปลอดภัย และมีการออมเงินอย่างถูกวิธีคลังออมสินจึงถือกำเนิดขึ้น โดยแรกเริ่มสังกัดอยู่ในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ หรือกระทรวงการคลังในปัจจุบัน ดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติคลังออมสิน ซึ่งประกาศใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รัฐบาลได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติธนาคารออมสิน โดยยกฐานะคลังออมสิน ให้เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยอิสระ ภายใต้ชื่อใหม่ว่าธนาคารออมสิน และได้เจริญรุดหน้าเป็นที่รู้จักของประชาชนอย่างกว้างขวาง ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้น ที่ศาลาสิริราชร้อยปี โรงพยาบาลสิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวันมีบุคคลสำคัญ คณะบุคคลต่างๆ และประชาชนทั่วไป ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้น อาทิ นายสุนทรชัยยินดีภูมิ อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงนิวเดลี นำคณะอดีตเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยไปลงนามถวายพระพร หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน คณะกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือน และข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษ ผู้อำนวยการและข้าราชการ สำนักงานคลังสมองกองทัพอากาศ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสี่ หนองแคอนุสรณ์ จังหวัดสระบุรี โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว และคณะครูนักเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วิทยาลัยเทคนิคชัยนาท สมาชิกชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะผู้แทนราษฎรบ้านมูเซอร์ อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ คณะพระภิกษุ ข้าราชการ บุคลากร และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ทั้ง เก้า แห่ง ที่อบที่อุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยอยู่ในขณะนี้ เช้าวันนี้ณศาลาการประเรียนวัดทุ่งแค้ว ตำบลทุ่งแค้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัย ในพื้นที่อำเภอหนองม่วงไข่ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ได้เกิดพายุฤดูร้อน ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรในตำบลทุ่งแค้ว สองร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน และตำบลวังหลวง สิบเอ็ด หลังคาเรือน ได้รับความเสียหาย นอกจากนี้พื้นที่การเกษตรเสียหาย สามร้อยสามสิบ ไร่ ต่อจากนั้นประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์พร้อมคณะได้เดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองอำเภอสองจังหวัดแพร่เพื่อมอบสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลหัวเมืองและตำบลห้วยไม้อำเภอสองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในช่วงบ่ายณวัดบางเคียนวิเชียรฉายอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของและถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอบางปะอินและอำเภอบางไทรทั้งนี้เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรในเขตพื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหายรวม สองร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช้าวันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิเรื่องเพื่อทราบการดำเนินงานโครงการจัดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ได้ร่วมกับผู้แทนจากคณะอนุกรรมการวิชาการและผู้แทนกรมอุตุนิยมวิทยากำหนดแนวทางการดำเนินงานเบื้องต้นในการจัดทำโครงการดังกล่าวเพื่อประโยชน์ต่องานด้านข้อมูลอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับงานทางวิชาการหลากหลายสาขาซึ่งดำเนินการในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหกแห่ง นอกจากนี้ที่ประชุมได้พิจารณาอนุมัติแผนงานและงบประมาณในด้านวิชาการทั้งสิ้น สามสิบสี่ เรื่องในวงเงินงบประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเพื่อให้การศึกษาทดลองวิจัยมีความต่อเนื่องชัดเจนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาต่อการที่พัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป องคมนตรีเป็นประธานมอบโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรม สามเณรธรรมาสทอง วันนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการอนุรักษ์และทำนุบำรุงศาสนสถาน อันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และการส่งเสริมการเผยแพร่ศาสนา เป็นประธานมอบโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรม สามเณรธรรมาสทอง ซึ่งสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมการศาสนาจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้พระภิกษุสงฆ์ได้พัฒนาศักยภาพในการเผยแผ่ธรรมะแก่ประชาชนทั่วไป ตามหลักและวิธีการเทศอย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้สามเณรได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาการเทศนาอย่างถูกต้องนับได้ว่าเป็นการสร้างศาสนทายาทแห่งพระพุทธศาสนาอีกด้วย ทั้งนี้มีตัวแทนสามเณรตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเข้าร่วมอบรมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม รูปเป็นเวลา เก้า วัน โดยพระพรหมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกำหนดแนวทางของหลักสูตรการอบรม และพระราชปฏิภาณมุนีเป็นวิทยากร หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ณอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว บริเวณสะพานเทพสุดา ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ นายภุชงค์โพธิกุศไสย ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งกรมประมงจัดขึ้น เพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาฬสินธุ์ประกอบด้วยพันธุ์ปลาตะเพียนขาว ปลาใน ปลากระโห้ ปลาตะเพียนปากหนวด และพันธุ์ปลาบึก รวมจำนวน ห้าแสนสองร้อยเก้าสิบเก้า ตัว นอกจากนี้มีกิจกรรมการบริจาคโลหิต ซึ่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น โดยได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากกลุ่มประมงจังหวัดกาฬสินธุ์และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ในวันเดียวกันนี้ ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรา นายอนุกูล ตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ มอบแก่เกษตรกรตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนโคกระบือของประเทศ ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีโคกระบือเป็นของตนเองไม่ใช้แรงงาน และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์ ทดแทนการใช้สารเคมี ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ วันนี้ตลอดทั้งวันที่วังเทเวศ ซึ่งได้เปิดให้ลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ได้มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ ไปร่วมลงนามถวายพระพรกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมนำแจกันดอกไม้ กระเช้าผลไม้ และสิ่งของต่างๆ ไปถวาย อาทิ พลเอกชวลิต และคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ คณะข้าราชการตำรวจจากกองกำกับการอารักขาสอง กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน กองบัญชาการตำรวจนครบาล คณะผู้บริหารและอาจารย์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ นายพงศกรช่างปลูก ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมา นายปิยวัฒน์บุญยืนยงสกุล ประธานกรรมการบริษัทซูเหลียนประเทศไทยจำกัดคณะกรรมการการเลือกตั้ง สมาคมสหประชา สมาคมสหประชาชาติแห่งประเทศไทย มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี คุณหญิงอรศรีวังวิวัฒน์ คณะผู้บริหารและพยาบาลโรงพยาบาลสมิติเวช สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระอักษรระดับอนุบาล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ณ โรงเรียนจิตรลดาในเขตพระราชฐาน พระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต โดยทรงเล่าเรียนต่อเนื่องไปจนถึงระดับมัธยมศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ทรงเล่าเรียน พระองค์เอาพระราชหฤทัยใส่ โปรดการอ่านและการศึกษาวรรณคดี ทั้งของไทยและต่างประเทศ ทรงพระราชนิพนธ์คำประพันธ์ต่างๆ ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ตั้งแต่ยังทรงพระอักษรในชั้นประถมศึกษา นอกจากนี้โปรดการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทั้งด้านกีฬา ดนตรี บันเทิง และกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ